โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับจ๊อดนะครับในรอบบ่ายวันนี้นะรอบบ่ายวันนี้พามาจัดเจ้ากิเลนกันหน่อยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆครับระบบแจ้งเกมอะไรมาบ้างนะรอบบ่ายวันนี้นะ มี PG 4 เกมตามนี้เลยครับผมแพ็กเมติกอีก 4 เกมนะครับแล้วก็ FC 2 เกมครับผม ไหนเจ้ากิเลนมาอยู่ในช่วง Golden Time ด้วยนะครับรอบบ่ายวันนี้นะเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่าครับเจ้ากิเลนในรอบบ่ายในช่วง Golden Time นี้จะเป็นยังไงจะเอาเรื่องหรือเปล่านะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะจอร์ดปักหมุดไว้แล้วครับเข้ามาจอยกลุ่มมาได้ครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อด สอนเดิน Channel กันด้วยนะครับ ไม่รอช้าแล้วครับไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับก็พาทุนเข้ามา700 บาทนะครับเพื่อนๆครับในรอบบ่ายวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet 8กันก่อนเลยดีกว่าครับเพื่อนๆครับกับเจ้ากิเลนนะมาลองดูกันที่ bet 8ก่อนครับจะเป็นยังไงบ้างนะไปครับ30 รอบก่อนเลยครับผม วันนี้ตั้งใจว่าจะเล่นสัก2 bet พอนะเพื่อนๆนะ bet 8กับ10นะครับผมมาดูกันนะครับ bet ไหนจะจ่ายดีกว่านะ แต่ตอนนี้มาลุ้นกันก่อนว่าจะเป็นยังไงเจ้ากิเลนในรอบ Golden Time ยังไงครับโอเควายลองได้ถุงเหรียญไปวายคู่ป๊าบโอ้ย10เบากริป โอเคมีไหลเคครับ21 บาทไม่ต่อครับเพื่อนได้รวมๆมา59นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนๆนะรับชมเพื่อความบันเทิงครับผม โอเคได้คิวต่อวายแบบนี้ผักกาดไปครับดอกนี้51 บาท โอเคสวยงามครับทุนเรายังไม่ลดเลยนะเพื่อนๆนะก็โอเคนะครับผม มันอยู่ประมาณนี้แหละดี เดี๋ยวเราลองกันที่ bet 8ก่อนนะสัก30 รอบนะเพื่อนๆนะถ้าไม่ work เราค่อยขึ้นกัน bet 10โอเคเปิด10มาดอกนี้อุ้ย scatter ได้ A ครับแล้วก็มาลุ้น free game มันตัวที่4ผมมาไหมปั๊บปั๊บปั๊บโอเคมาครับเพื่อนครับ โอ้โหมาเร็วอีกแล้วงานนี้ เคเปิดมาสวยงามครับผม กี่หมุนครับ โอเค12หมุนคูณ2สวยงามครับผมขอแค่จ่ายนะเจ้ากิเลนนะ แม่ง free game มาเร็วเหลือเกินโอเค spin มารออยู่แล้วครับเพื่อนๆครับ ยังมี combo อยู่นะ ต่อยสักชุดน้อยปั๊บ เจแม่งเอ้ยไปลองกันแถว3หมดเลยกูนึกว่าจะลงแถวแรกโอเคได้ spin มาเพิ่มอีกหนึ่งครับผม มาลุ้นกันครับจะเป็นยังไงเข้าฟรีเร็วแบบนี้ ตอนนี้เราไปคูณ7แล้วนะเพื่อนๆนะกับอีก9หมุนโอเคได้ J ไปครับ เก็บตัวคูณไหมครับผมไม่รีบเก็บตัวคูณไหมครับลุ้นกันที่คูณ10คูณ15ขึ้นไปนะ อันนี้ยังไงครับ โอเคได้ KQ ไปปั๊บเข้าไปก่อนครับเก็บตัวคูณไปครับตอนนี้ไปคูณ11แล้วไหล10ไปต่อครับ13สวยงามครับคูณ13แล้วครับกับอีก6หมุน ดูกันต่อครับเพื่อนครับโอเค10ไป รอจังหวะดอกเน้นๆมาอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะโอเคครับ K 3เหรียญดอกนี้144ไปก่อนครับเพื่อนครับ10ช่อง3โอเค 10K ไปต่อครับปั๊บเข้าไปครับ190โบ๊ะหรือเปล่า ไม่ต่อครับเพื่อนๆครับนึกว่าจะโบ๊ะบ้าอีกชุดนะ โอเคครับได้มาก่อนครับ334บาทนะเพื่อนๆนะ ลุ้นกันต่อครับ ยังไม่จบครับเพื่อนครับ ยังไงโอเค10ไปสวยครับดอกนี้ครับ136บาทอีกชุดไหม ได้คิวไปเบาๆครับปั๊บเข้าไป ไหลต่อดียังไงโอเค10ผักกาดไปดอกนี้บะเข้าไปครับ230 A ช่อง3ดิปั๊บ โอเค AK ดอกนี้บะเข้าไป600ครับโอ้โหบะแล้ว3เหรียญไปอีกบับเข้าไปอีก259ครับเพื่อนครับ โอ้โหตอนนี้เราทะลุไป 2,300 แล้วนะเพื่อนๆนะอุ้ยเดี๋ยวอะไรขึ้นมาแป๊บนึงครับ กดปิดไปก่อนโอเคสงสัยมันอัปเดตอะไรไม่รู้ โอเคได้มารวมๆ 1,200 ครับเพื่อนๆครับ super mega นะ ตอนนี้ยอดรวมครับโอ้โห2,000 กว่าแล้วครับเพื่อนๆครับอ่ะดอกนี้193ไม่ต่อ โอ้ย 2,500 แล้ว มาสุดท้ายปั๊บ ไม่ปั๊บ โอเคครับจบแบต8ไป 1,815 บาทนะครับผม สวยงามเลยครับเลิกได้แล้วนะครับผมกำไรขนาดนี้เราเลิกได้แล้วนะ แต่แนะนำนะครับผมเลิกนะครับ แต่จอร์จขอรันต่อดีกว่าเพื่อนครับไปอีกสักนิดนึงอ่ะเผื่อได้ลุ้นครับผม แต่จริงๆเพื่อนๆสมาชิกทั่วไปนะครับเลิกได้แล้วนะ ทุน700ได้มา 2,000 กว่านี้หนีเถอะครับอย่าอยู่เลยอย่าให้มันดูดโอเค10มาสวยงาม จบไปครับเพื่อนๆครับมีอยู่ 2,458 นะตอนนี้นะครับผม โอเค bet 10กันเลยครับเพื่อนๆครับมา50รอบกันไปลองดูดิ bet 10จะเป็นยังไง ยังไงแล้วเนี่ยดอกนี้ผักกาดไปครับ180โอเคถุงเหรียญไปต่ออีก75เปิดแรกมาก็แตกมาแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โห bet 10ได้มาก่อนครับก้อนโต258นะ โอ้เข้าฟรีเฉยครับเพื่อนๆครับโอ้โหมาพร้อมกัน4ตัวเลยแบบงงๆเลยกู แม่งเอ้ยมาดูดิเป็นยังไงรอบนี้80ทะลุหรือเปล่านะโอเค11หมุนคูณ2เปิดแรกมาก่อนครับเพื่อนครับขอเปลี่ยนสวยๆนะโอเคสามเหลี่ยมเจไปปะเข้าไป วายคู่แบบนี้แหละ ปั๊บเข้าไปก่อนครับโบ๊ะเข้าไปครับ195ดอกนี้ โอเคยังมีเคต่อครับสวยงามครับเพื่อนครับเก็บตัวคูณไปครับผม ไปคูณ9แล้วนะแป๊บเดียวนะ โอเคครับแตกมาก่อนครับ241บาทครับฟรี80นะ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับ โอเคประกาศมา72โอเค10ดอกนี้บะเข้าไปครับอีก88ยังไงล่ะ เคไปครับบับเข้าไป156คิวช่องหนึ่งก่อนปั๊บโอ้โหคิวไม่ลงแม่งเอ้ย แตกมาอีกชุดครับก้อนโต316บาทนะเพื่อนๆนะ มาลุ้นกันต่อครับอีก5หมุนกับคูณ15ขอแค่มันจ่ายอย่างเดียวเนี่ยอย่าเว้า ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอเค 10K ดอกนี้สวยงามครับ435ต่อหรือเปล่า ไม่ต่อครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ถ้ามีอีกสักชุดนะสวยงามครับโอเคไม่เป็นไรครับเมกะมาก่อนครับ435นะเพื่อนๆนะ มาลุ้นกันต่อครับคูณ17ครับหมุนสุดท้ายปั๊บหรือเปล่า โอ้ย10ไป3เหรียญต่อไม่ช่องหนึ่งปั๊บ แม่งเอ้ยไปลองในช่อง3โอเคครับฟรี bet 10เราได้มา 1,009 บาทนะครับเพื่อนๆครับ ก็สวยงามอยู่นะครับผม ดูกันต่อ ครับเพื่อนครับ ดูดิเราจะดันสุดกันสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ แม่งเอ้ยมาเข้าฟรี bet 10อีกโอ้ยมาอีกรอบนึงครับเพื่อนๆครับ โอ้โห มาพร้อมกัน4ตัวอีกรอบนึงครับ bet 10รอบนี้ได้เท่ากี่หมุน12หมุนคูณ2มาลุ้นกันครับเพื่อนๆครับ มีแววน่าจะไล่เลิกแล้วครับผมเข้าฟรีรอบนี้ยังมีไหลต่อนะครับผมแล้ว spin มารอนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามครับผมได้มาอีกหนึ่ง spin เอาแล้วครับมีแววได้เลิกแล้วครับ โอเคเปิดสามเหรียญไปปะเข้าไปก่อนเบาๆเก็บตัวคูณไปครับจังหวะนี้ โอเคเปิดเคไปอีกครับปั๊บเข้าไป28ไหลเอต่อสวยงามครับ โอเคเปิดผักกาดมาครับได้มาอีกหนึ่ง spin รออยู่แล้วนะเพื่อนๆนะไหลเจต่อครับปั๊บเข้าไปอีก26มีอีกไหมครับโอเคเคไปอีกครับคูณ15เข้าไป180ครับเพื่อนครับ ไหล10คิวต่อดอกนี้ปาเข้าไปอีก68บะแล้ว ไม่ต่ออีกครับเพื่อนครับ โอเคครับ ได้มา318บาทก่อนนะก้อนโตไปก่อนครับ พร้อมอีกหนึ่ง spin เพื่อนๆเอาวะงานนี้ยาวๆครับเพื่อนครับ ยาวๆโอ้โหแม่งเอ้ยเคช่อง2ไม่มี ยังไงวะเนี่ย โอ้โห สะบัดเลยครับเพื่อนๆครับ <laughs> ว่าวสะบัดเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวเพื่อน กิเลนเอาหน่อยสุดท้ายปั๊บ10ไป3เหรียญช่อง2ไหมล่ะได้หมดจังหวะนี้แม่งเฮ้ยไม่ลง เฮ้ย โอเคครับ ฟรี bet 10รอบนี้เราได้มา437บาทนะครับเพื่อนๆครับขอหยุดกันก่อนดีกว่าตอนนี้เรามีอยู่ 4,300 หรือ 4,039 บาทนะครับเพื่อนๆครับ ขอปัดเศษเล่นๆแล้วกันขอออก 4,000 ถ้วนแล้วกันครับผมปัดเศษเล่นๆไปนะ ในใจกูอยากจะออกตั้งแต่ 2,000 นะเพื่อนๆแต่กูอยากดันต่อแม่งเอ้ยพอดันต่อจบ 4,000 น่ะ ได้อยู่ครับกับทุน700นะเพื่อนๆนะ กำไรมา 3,300 ก็โอเคแล้วครับ มา วายตั้งได้ประกาศไปอีก4มา กอดกันไปเรื่อยๆผมเอาเศษเล่นกันนะ เหลือเชื่อเพื่อนเหลือจะเชื่อครับผมแม่งเอ้ยฟรี bet 10 2รอบติดอ่ะ โอ้โห ถ้าจ่ายเหมือน bet 8นะผมบอกให้บันเทิงครับเพื่อนๆครับ สุดจะบรรยายโอ้โหวายแถว2โอเคครับเรียบร้อยครับ 4,000 ถ้วนครับสวยงามกลมๆสวยงามครับเพื่อนครับ อ่ะ ทางนี้ทางนั้นก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพื่อนๆครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับจ๊อดขอตัวไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ